ก้น go farm
รีไซเคิล <laughs> ฝรั่งขี้เมาคนเดียวถือขวดช้าง
ยายดา
<laughs> เขารีไซเคิล
รีไซเคิล go farm
you have to recycle เนอะ <laughs> โอ้ยขากหลายเด้อเดี๋ยวนี้
ไม่อยู่กับยาดา
ฟาร์ม no no เซเว่นไม่มีเซเว่น
No no
Seven,
อ่ะฮะ
จะอยู่ไหม
มีฟาร์ม
เอ้ย งานบุญฝรั่งบน เขาถือเบียร์ช้างอยู่คนเดียว นอกนั้นเขาถือขวดน้ำเสิร์ฟกัน
นี่ นี่โอเค ดูไม่หกไม่เป็นไรนะ
ไอ้
ตอนนี้โอเค
นะ
เปื้อนแล้ว
Lucky mensen willen water drinken en neem อุ้ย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 
ใช่ใช่ใช่
รีไซเคิลวิยดาไปนอนไล่กับยายนก ปะ
Allee, jij daar, ทำงาน
ไปไหม ไปไหม
อื ม
Ga je mee naar farm?
ไปนอนกับยายไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ยาย
Met hondjes.
มีเมีย
มาส่ง
มีเมียวเมียวสองตัว
Gaan slapen daar, hè?
ฮะ
มี dog สองตัวมีเมียเมียวสองตัว
ไม่หรอก ถามด้วยว่าดำกับเหลืองอยู่ไหน
อะไรอะมีกับกาบกับกาบอีกสิบ
ดำกับเหลือง ดำกับแดง
สิบหกตัว